นี่ลีทองจี ร่ายคาถาแล้วครับ
ไม่มีกระตาหรอก
หนุมานคลุกฝุ่น
ขอแค่เน็ตอย่าหลุดก็พอ
จะทำการ test เสียงนะครับวันนี้ที่
ไปวีวางยายน้องเล่าวีวาง
ตระเปียงเตียตระเปียงเตีย ตระแก้วตระโอยเลย
อันนี้นะครับ
ตรงนี้
ตำบลตะเปียงเตียครับ
ตระเปียงเตียครับ
ตระเปียงเตียตระเปียง
หมู่บ้าน
ตำบลตระเปียงเตีย
เตียครับ
ตำบลตะเปียงเตีย
เอาง่ายๆบ้านตระเปียงเตียเลยตรงนี้
บ้านตะเปียงเตียครับบ้านตะเปียงเตีย
ครับ บ้านตระเปียงเตียนะครับวันนี้
ลองถามตะเปียงเตียก็รู้เลยแหละครับ
ที่รับใช้ครับวันนี้
ลองถามตะเปียงเตีย
มารอแล้ว เจอช่องดังครับ คนบ้านๆครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เบื้องหลังนะครับ อันนี้ช่องพราวบันเทิงศิลป์
<laughs> ขึ้นแท่นแล้วครับเตรียมที่จะเทสเสียง ทำพิธีไหว้เจ้าเสร็จแล้ว
วัดป่าสุเทพ
สับไฟเข้าเสียงกลางแล้วนะครับ
ตอนนี้ทีมงานกำลังปรึกษากันอยู่นะครับว่า
รอที่จะปล่อยอันนี้ทำหน้าที่หลายอย่างครับเป็นพ่อพราหมณ์ประจำหน่วยด้วย
พอพรามประจำหน่วยเลย
ท
มีดีเจ
เฮ้ยไม่เจริญต่อเลย
างดีเจก็ยกหน้าที่เป็นลีทงจีนะครับส่วนพ่อพราหมณ์ขึ้นไปคุมเสียงฝั่งโน้นครับ
นายไม่มีตูนเหรอ อันนี้กากบาทยังบาท เดี๋ยวตึงยาอันนี้กากบาทบ้านอ่ะ
โปรยูโรเทค จะเรียกว่าทั้งเซตก็ได้นะครับขับเบส
ขอบคุณนะ
ADE
เฮ้ย
ใช้เสียงกลางครับฝั่งโน้น
ฮัลโหลแชร์แชร์ฮัลโหล
แล้วก็ FA เหมือนที่บอกเคยถ่ายให้ดูหลายรอบแล้วครับ ก็ดูภาพไปบ้างนะครับอย่าให้ผมพูดเยอะเลยเหนื่อย <laughs> ให้ดูดีเจหล่อๆไปก่อนครับ
อันนี้ ยาสามัญประจำบ้าน
ดีเจพันเกษตร
ครับ
อันนี้ยาแก้
อะไรทั้งหมดเลย
ครับ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะปล่อยเสียงแล้วครับ
หมดเลยครับ
วันนี้สมบูรณ์แบบครับจอ20 นิ้วเอ้ย20 เมตรนะครับ
อะไรล่ะครับ
เอ๊ะ
บุกหมดเลย
ตู้เบสวันนี้ก็ข้างละ20ใบเต็มนะครับครับสวัสดีครับ
นี่เด็ก
<laughs>
เด็กอะไรนะเด็กอะไรรู้
ฝั่งข้างหลังก็เป็นดนตรีสดนะครับดนตรีสด เดี๋ยวสักครู่อาจจะมีรำวงเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนะครับ ตอนนี้ก็มาดูเครื่องเสียงที่จะเทสเสียงก่อน
ช่วงเตรียมความพร้อม
ครับ อาจจะคลุกคลางหน่อยครับผมอาจจะไม่ตัดนะครับจะให้เพื่อนๆ ชมแบบยาวๆเลยเพราะว่าบางท่านนี่ อยากจะดู ตอนเทสเสียง
ดูวิธีการทำงาน
กว่าจะได้เสียงออกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ลงมาฮะ อังเงือก
เนี่ยกล้องแต่ชนเนี่ยแต่จะบ้าเก่ง
กุดตีน
นี่รู้ว่าพี่ลำบากขนาดไหนพี่มาทำงานนะน้อง พี่ตั้งใจทำงานนะ พี่ไม่เคยทะเลถลาย
อย่าได้ดมมวน
เป็นคนดีของสังคม
พี่เป็นคน
ไปคุยในป่ามอน
คุยกันได้ครับคุยกันเล่นได้ครับ แต่ส่วนมากจะเอาเรื่องจริงมาคุยนะครับ
ตัวไว้นะ นิดมากจะดังเลยนะ ฮัลโหล
ฝั่งซ้ายออกไปแล้วนะครับฝั่งขวาก็ออกมานิดนึง ผมก็ต้องแกว่งกล้องไปตามเสียงนะครับบางคนก็บอกว่าทำไมยืนไม่นิ่ง FC ก็มารออยู่ข้างหลังครับ
ไม่ต้องบอกให้เขาหยุดหรอก ต้องให้เขาเก็บ อ้าวสายเช็คครับ เช็คซ้ายเช็คขวานะครับพี่น้อง
กว่าจะได้ลั่นก็ เล่นเอาเหงื่อแตก
เนี่ยเบสเบสดีพรอเลย
เบรกกลมกล่อม
เบส เสียงไม่ดี โอ้มูโลยมูหลวงบ้านยอดน้ำมันบ่
ลองหน่อยโต
สงสัยลืมต่อสายครับพี่น้อง ดังข้างเดียวเดี๋ยว
ไม่ดังข้างหนึ่ง
นายช่างจะไปเช็คสายก่อน
มันต้องมีอะไรหลวมเลย
ชแนล2
แน่น เพียบ แฟนคลับรอชมเพียบเลยพี่น้อง ในการรักครับแฟนคลับ รอเทสเสียง
แต่นอน นี่งอก ตอนนี้มีปอตีนเช่นนู้นอยู่ ต่อสายโอ้ ใส่กระเป๋าโฟกแล้วใส่ คิวมือเบสมั้ย รอน ใส่เลย
สำเนียงยังกะเบ็ดด้วยแต่แบบสระละ ยังกะ